สวัสดีครับวันพุธ วันนี้ก็เดี๋ยวช่างพามาดูตัว มือสอดสองตัว ตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็กเหมือนเดิมนะฮะรางจะอยู่ที่ร้อยสามสิบ ส่วนปีกนี้จะเป็นปีกห้าสิบทั้งหมดนะฮะ ระยะระยะระยะชักตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบแปด ตัวหลังจะติดดอทด้วยส่วนตัวหน้าไม่ได้ติด เป็นไกเซฟทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่เป็นประดู่ส้มตัวนี้ยังไม่ได้ ขัดละเอียดแล้วก็ รอลงเงาทั้งสองตัว เป็นบอลแท็กนะฮะ เป็นปีกห้าสิบ roller ในค้างคาวนอกนะฮะค้างคาวนอกนี้เสริมยางได้สามเส้น ส่วนตัวโน้นก็ห้าสิบ เส้นเหมือนกันปีกค้างคาวก็เสริมยางได้สามเส้นเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะส่งได้อาทิตย์หน้าครับ ต้องลงเงาขัดลงเงาอีก ตัวนู้นจะจับขวาได้อย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้ตำแหน่งจะไว้ดอท วางวางรางดอทตรงนี้ ตัวนี้ยังเป็นงานดิบอยู่นะฮะยังไม่ได้ลงแลกเกอร์ แล้วก็ขึ้นตามคิวที่แม่บ้านเขาทักกลับ ว่าเป็นของใครบ้างตัวนู้นจะเป็นท้ายของช่างต้อนะฮะตัวนี้จะเป็นท้ายของช่างช่างทัก ก็ ท้ายแต่ละตัวก็ มีจุดเด่นของใครของมันนะฮะ ชอบแบบไหนก็ ว่ากันไปตาม ตามชอบ เป็นบอลแท็ก เดือนนี้จะเป็นบอลแท็กทั้งเดือนนะฮะ สองตัวนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับอ่า ก็ขึ้นให้ตามคิวที่แม่บ้านเขาทักหาว่าเป็นของใครบ้าง เดี๋ยวก็ ทำการขัดลงเงาลงแลกเกอร์แล้วก็พร้อมส่งน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ ก็ให้ดูงานดิบสองตัวเป็นมือสอด แล้วก็จะมี มือสอดอีก เป็นทรงของ ช่างทักอีกสี่ตัวที่ยัง แม่บ้านเขาคงจะทักหาแล้วครับว่าว่าใครเอาบ้าง โอเคฮะก็ให้ดูงานดิบประมาณนี้ ก็ทำตามคิวที่จองไว้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ